สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MM Family วันนี้เรามาเล่นเกมหนอนกัน เรามาแก้มือจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เรายังไม่ติด1ใน10เลย รอบนี้เราต้องติด1ใน10ให้ได้เลย นี่ เราดูซิว่าเราจะติด1ใน10หรือเปล่า นี่ฉันคือหนอนน้อย นี่ยำฉันจะกินทุกอย่างเลย ตอนนี้ตัวก็เริ่มยาวแล้ว นี่กินเว้ย นี่กินไปเลย โอ้ย ตอนนี้มาตัดหน้า ดีนะหลบทัน นี่นายมาแย่งฉันทำไม ก็ฉันเห็นก่อนอ่ะ นายเห็นก่อนอะไร ฉันกินก่อนนายอีก โอ้ ปล่อยเจ้าหนอนตัวนั้นไปก็ได้ เฮ้ย นี่ อยู่ดีๆก็มาชนเรา ก็กินไปเลยนี่ อุ๊ย อุ๊ย นี่เจ้าตัวนี้นี่ โอ้ย อยู่ดีๆตัวเร็ว กินของใหญ่ก่อนเลย อุ๊ย แย่งอ่ะ แย่งเหรอ แย่งเราเหรอ นี่ นี่ กินไป เฮ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อุ้ย ตัวนี้แย่งอ่ะ อุ้ย ดีนะ หลบทัน อุ้ย กินตรงนี้ ฮึบ นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ นี่ อุ้ย อันดับที่28แล้ว ตัวเราก็เริ่มใหญ่แล้ว เราต้องติด1ใน10นี่ เจ้าหนอนสกิบิดี้ มานี่นะ นี่ ตาย นายทำฉันทำไม นี่ นี่ อ้าว หลบไม่ทัน ตกใจสกิบิดี้หมด เมื่อกี้เราได้แค่อันดับ28เอง โอ้ ไอ้ ฉันเริ่มเบื่อแล้วนะ ฉันยังไม่ติด1ใน10เลย เราต้องค่อยๆเล่นแล้ว อุ๊ย ตัวใหญ่ เราต้องค่อยๆเล่นแล้ว เราจะรีบไม่ได้ ไม่งั้นเราได้ตายอีกแน่ เอ้ย กินมัน นี่ เฮ้ย เราอันดับที่11แล้ว เอ้ยทำไมอยู่ดีระดับที่11เนี่ย แต่ก็ดี เอ้ย เราอันดับที่10แล้วเหรอ นี่ เป็นยังไงล่ะ ฉันบอกแล้วว่าฉันต้องติด เห็นไหมฉันอันดับ10แล้วอันนี้ห่างแล้วใช่ไหมโอเค ฉันบอกแล้วว่าฉันต้องติด ฉันนี่ฉันอันดับ8แล้ว อันดับ7แล้ว ฉันอันดับ7แล้ว เป็นยังไงเป็นยังไง ฉันบอกแล้วว่าฉันทำได้ ฮ่าฮ่าฮ่า รอบนี้ฉันทำได้ไม่เหมือนตายที่แล้วแล้ว ตอนนี้ฉันอันดับที่7งำ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้เราอันดับที่7แล้ว งำ ฉันคือหนอนที่ตัวใหญ่ นี่แก นี่ นี่ ใครจะทำอะไรฉัน นี่ ฉันจะกินให้หมดเลย นี่ ฉันตัวใหญ่ที่สุด อร่อยจริงๆ แก นี่บังอาจมันแย่งอาหารฉัน มีใครอีกไหมจะฆ่าฉัน มีใครจะฆ่าฉันไหม มีใคร จะฆ่าฉันไหม นี่เจ้าหนอนแดงแกอยากตายไหมไม่ไม่ฉันยังไม่อยากตายฉันยังไม่อยากตายไว้ชีวิตฉันเถอะ ได้ ซะที่ไหนล่ะ ยังไงไงก็ตาย เงา คิดเหรอว่าฉันจะยอมให้แกอยู่ต่อน่ะ เจ้าหนอนแดง มาอีกแล้วนะเจ้าหนอนแดงเฮ้ย นี่เจ้านกฮูกเฮ้ยกับคูณ5มีคูณ5ไปอีกก็กิน ตัวใหญ่ล้มมีคูณ5เก็บ คูณ5คูณ5ฮึบ คูณ5เอ้ยอันดับ6แล้ว อันดับ6แล้ว เฮ้ยอุ้ยเกือบ แกเกือบทำให้ฉันตายรู้ไหม นี่ นี่ตอนนี้ฉันอันดับที่6แล้วฉันจะไม่ยอมตายง่ายๆ ฉันจะไม่ตาย ฉันต้องอยู่ ต่อ นี่ตอนนี้ฉันอันดับที่6แล้ว หลังจากเป็นหนอนตัวเล็กๆ แล้วดูฉันตอนนี้สิ ฉันคือหนอนตัวใหญ่ ฮ่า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  นี่ เจ้าหนอน ไม่อยากตายไหม ไม่ไม่ไม่ฉันไม่อยากตาย ฉันก็อ้าย เอ้า ตัวนี้มันมา โอ้ เราได้อันดับ6นี่ เราติด1ใน10ด้วย นี่เป้าหมายเราก็สำเร็จไปแล้ว เราก็ได้อันดับที่6แล้ว หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง MM Family พี่มาวินกับน้องมาตาด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ